สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคือเก่าคือหลังครับ เมื่อนี้สิพามาขอโชคกับอีพ่อปู่เตาไหกลางวันแสกๆนะครับ วันนี้ ใช่ ใส่พาหนะรุ่นประหยัดสุดแล้วครับนี่ครับ เอา ท่านผู้ชมครับปะพาไปขอโชคขอลาภนำกันนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์พอดีพอดีครับปะ ไปขอโชคครับผมเอากลางวันแสกๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเอา อ่า กระเป๋ากันครับนี่ กระเป๋าที่เตรียมมาขอโชคครับผมปะท่านผู้ชมครับ ไปขอโชคขอลาภกับอีพ่อปู่เตาไห พร้อมกับอีพ่อคาพาเลาะนะครับเพราะว่ามื้อนี้กลางวันครับมื้อเช้าฝนตกแห้งๆครับผม เอ่อตอนค่ำมาย่านมันตกอีกเพราะว่าพอถ้าฝนตกแล้วแดดก็แก่ครับผม แดดบักย่างแก่บักย่างแห้งครับผมแดดแห้งแบบนี้ ฝนที่ตกอีกครับย่ำแรงย่านมากขอโชคขอลาภบ่ได้เพราะว่าโชค วันนี้มันเป็นวันศุกร์แล้วครับผม สุดท้ายสัปดาห์แล้วครับผม อ่ะ ขอโชคครับ เอาวันนี้วัน วันหยังวะ หลงครับหลงหลงหลง มื้อนี้มันบ่แม่นวันศุกร์ มันเป็นวันอาทิตย์สันตัว โอ้ยขอกราบประทานอภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอกราบประทานอภัยครับมื้อนี้วันอาทิตย์บ่แม่นวันศุกร์ <laughs> เอ้ยเนาะหลงหน้าหลงหลังอีพอข้าพลาด ภารกิจก็คือดำหน้าคนเดียวนั่นน่ะก็สิหลงหน้าหลงหลังครับมื้อนี้ก็เลยจะพามาขอโชคขอลาภในอีพ่อปู่เตาไหครับผมนี่ โอ้เพิ่นปลุกศาลขึ้นใหม่ครับยังบ่ทันได้ อ่า เลิศเลอหรือว่า ดีเท่าที่ควรเนาะครับเนาะเคยมาขอเที่ยวแรกอยู่ครับกับ อาจารย์ใหญ่ อ่างวดแรกก็ได้เป็นยังบุญยังคุณอยู่ครับ แต่ว่างวดที่สองนี่ ก็เลยบ่บ่เข้าครับพลาด พอดีพลาดแล้วเพิ่นเลยบ่มา อีพอข้าพะเลาะก็เหลืออยู่คนเดียวเนาะครับเนาะ เออสิพามาขอโชคขอลาภครับมื้อนี้มีเสียงรบกวนแน่เด้อปู่เด้อ เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ามีเคียงตัดหญ้าเพิ่นมาตัดหญ้าตัดเข่าครับผม เอาฮะที่เป็นเสียงรบกวนท่านผู้ชมขอกราบประทานอภัยนะครับเด้อ มาฮอดเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขอโชคขอลาภนะครับว่างานแถลงไปวันวันศุกร์บ่แม่นครับวันนี้วันอาทิตย์ขอเลข ขอโชควัน ตรงกับวันอาทิตย์ครับผมเอา มาฮอดแล้วก็ที่ถือเฮ็ด จุดธูปจุดเทียนไหว้ขอพร้อมกันครับผม มาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภครับผม นี่คือพ่อปู่ เตาไหนะครับเป็นอย่างนี้พอข้าพลาดเราะ คือมาขอโชคหมองป้าหมองดงนะครับคือมันเป็นที ที่ศาลตะกี้ศาลใหญ่ครับศาลใหญ่เติบเลยครับเป็นศาลที่เป็นปุกดีเติบนะพอดี สูมือมันก็มีไฟเนาะไฟป่านะครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดล่ะเขาเป็นคน ทำให้มีไฟป่ามันก็เลยมาใหม่มายัง อันนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดขึ้นใหม่ครับอีพ่อปู่ เตาไหนี่พ่อคาพาเลาะเป็นหยังคือพามาขอโชคหม่องนี้เพราะว่า แต่ก่อนนี่ เคยมาขอโชคเรา ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นหลายเที่ยอยู่ครับผม ก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นหลายเที่ยก็เลยคิดว่า เออมันผ่านไปหลายปีแล้วเนาะก็คืออยากจะมาขออีกลองเบิ่งเนาะครับเนาะอยากมาขอน้ำเพิ่นเบิ่งอยากมาขอน้ำอีปูลองเบิ่งอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าเคยได้น้ำเพิ่นสองเที่ยสามเที่ยครับแต่ก่อนก็ได้แต่ก่อนสมัยว่าท่านมีคนเล่น YouTube ครับแต่โดนแล้วบ่ไม่ขึ้นมาเลยครับ หลายสิบปีแล้วมื้อนี้ก็เลย ว่าเพิ่นเคยค้ำคุณหนุนทรง ที่พ่อคาพาเลาะก็เลยคิดพ้อความเก่าความหลังครับก็เลยสิพามาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะบ่แล้วก็แต่งขันดอกไม้ก่อนครับผมอ้าว แต่งขันดอกไม้ก่อนครับอ่า แต่งขันดอกไม้บูชาปู่เลยครับผม อ่าต้องต้นเทียนบูชาเลยเนาะครับเนาะ จุดธูปจุดเทียนให้ปู่เลยครับผม อ่า วันนี้มีเสียงรบกวนแน่แล้วครับเด้อเพราะว่า อ่าเพิ่นมาตัดเข่าครับเพราะว่ามันอยู่ทงไห้ทงหน้าครับผมผู้กะ อ่าเลยกลายเป็นมีเสียงรบกวน เอา อ่ามาขอโชคมาคนเดียวคือเก่าแหละครับเพราะว่างานเนี่ยบ่มีใครบ่มีผู้มักหรอกครับ อ่ามีแต่พ่อคาพาเลาะผู้เดียวนะครับเนาะ เอาโง่เลยก็ เตรียมขันดอกไม้มาจุดธูปจุดเทียนให้ปู่เลยเนาะครับเนาะ โอ้ เออนี่เด้ครับไฟเดี๋ยวมั่วกับไฟเสีย ตอนนั้นมาขอกับอาจารย์ใหญ่ครับผม งวดแรกเข่าอยู่ครับแต่ว่างวดที่สองบ่เข่า เพิ่นนำแม่อุทัย อ่าบ้านเฮาเอิ้นฉีข้างขากเนาะครับเนาะภาษาทั่วไปแต่ว่าภาษานั้นเพิ่นเอิ้นแม่อุทัยเนาะครับเนาะเพิ่นมาของวดแรกก็เข่าครับท่านผู้ชมครับแต่ว่างวดที่สอง เพิ่นมาขอแล้วมันบ่เข่าเพิ่นก็เลยเศร้ามาครับยังแต่พ่อคาพาเลาะผู้เดียว ที่เคยขออยู่นี่ สามงวดงวดก้อนเนาะครับบอกไม่คือไม่หลายปีแล้วครับ ของวดใดก็ได้งวดนั้นก็เลยคิดว่า อีปูนี่สนับสนุนบ่คิดว่าหรอวะ ก็เลยพาท่านผู้ชมมา มาขออีกครับผม มาขอโชคขอลาภเจ้าว่าอยู่ทงหน้านี่มันอยาก มันอยากมีอ่าล่มครับจะสิใจเทียนใดบ่ได้เนาะครับเนาะใต้ไว้ข้างล่างเลยท่านผู้ชมครับ ใต้ไว้ข้างล่างเลยก็ได้ครับผม บ่ต้องใต้บนข้างบนเนาะครับเนาะ ใต้ข้างล่างใต้ข้างล่างเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวไว้ข้างล่างกันเลยครับผมแต่คือเก่าครับผม แต่ว่าท่านผู้ชมก็ที่เดี๋ยวว่าเห็นคือว่าหรอวะ แล้วว่าเห็นก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เออแต่ว่าถูก เอาไว้ล่างครับถูกก็ได้เพราะว่าข้างบนจุดไว้เลยครับ ลมลมแห้งครับผมลมแห้งแห้งครับ อ่า ลมแห้งครับ เคยได้สันดอกครับท่านผู้ชมครับก็สิมา ที่กี่ตะกอนก็มีคนมาขอน้ำหลายครับมี ผู้ติดตามหลายเด้ตะกอนเนี่ยครับผม ที่หลังๆมานี่หมู่เพิ่นก็อายุหลายเขาแล้วเพิ่นก็หมดบุญหมดกุศลไป ที่พอข้าพาเราะก็ ตอนนั้นก็ยังอายุบ่หลายเนาะครับเนาะแต่ว่าหมู่เพิ่นก็อายุหกสิบขึ้นแล้วที่พอข้าก็ประมาณสามสิบกว่า สี่สิบนี่ครับตอนนั้นก็ได้อย่างสูง ที่นี่เพิ่นก็เฒ่ากว่าที่พอข้าพาเราะเพิ่นก็หมดบุญไป ยังแต่ที่พอข้าพาเลาะผู้เดียวนะครับผม อ่าผู้มักโชคมักลาภแนวนี้นำกันดอกว่าผู้คนบ่มักเพิ่นก็บ่ทันเป็นหยังดอกครับผม อ่าคนชอบคนมักเนาะครับผ่านบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอีพ่อปู่เอ้ยมื้อนี้อีพ่อข้าพระเราะ ยืดห้อยเก่าเดินห้อยหลังครับเคยมาขอโชคขอลาภนำอีพ่อปู่แตะก่อนนี่ อ่าก็มีหมู่มีพวกครับช่วงนี้บ่มีหมู่มีพวกหรอกครับมาขอโชคกับอีพ่อปู่คนเดียวครับ มี อ่ากล้องมาถ่ายพร้อมเนาะครับเนาะเออเอาอีปูสนับสนุนคือเก่าคือหลังเด้อที่เคยมาขอโชคขอลาภ นี่พ่อปู่ได้กี่ตะกอนนี่พ่อปู่ก็บ่เคยผิดพลาด ผิดหวังจะเขียนเนาะครับมาเตรียมการขอโชคขอลาภกับพ่อปู่เลยครับธูปกับปักข้างล่างเทียนกับปักข้างล่างเนาะเนาะครับเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปู่เอ้ย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมปทามิสุปฏิปาโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิพุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาขันดอกไม้ขันนี่ขันหาครับ ขอคารวะเจ้าปู่เจ้ายายเจ้าตาเจ้ายายเจ้าทวด ผู้ที่รักสมรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะ เมื่อนี้พอข้าพระ มาคนเดียวครับผม มาคนเดียวไม่มีทีมงานหรอกครับไปที่ไหนก็ไปคนเดียวปู่เอ้ย เมื่อนี้ตั้งอกตั้งใจหลายได้นั่งแม่เท่านี้เอ้ย อ่าพอไปอินท่าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าตั้งใจมาขอโชคขอลาภครับผม วังหันไล่งานผิดนึกว่าเป็นวันศุกร์ครับ พอปูมาได้แท้คิดไปคิดมา ดำหน้าผู้เดียวถูกเมื่อไหร่มันก็เลยลืมหน้าลืมหลัง <laughs> วันอาทิตย์ครับผม ขอโชควันอาทิตย์นะครับเด้อเอาปู่เอ้ยเมื่อนี้เอาเสียมซีมาเสียงเอาจงรับขันออกมา นั่นมีพอค่าพระเราคือเก่าคือหลัง อันนี้ไม้ซิมซีตัวนี้เป็นไม้ซิมซีที่สิขอโชคขอลาภ เด้อปูไห้เด้อ นั่งแม่เท่านี้ก็ได้อีปูอีทวด รางวัลสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทย สามตัวบนสองตัวล่าง อยู่ในนี้ครับผม มาขอเพื่อเป็นแนวทาง ครับเพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลไทย โปรดพิจารณาญาณในการรับชมว่าท่านนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็เลยตั้งอกตั้งใจ ที่มาขอโชคขอลาภ น้ำอีพอปูสนวะ เมื่อนี้ผมก็จำมือบ่ได้ดอกครับ ผมมือเป็นหูปสีลืมๆยังไงดอกลืมมือ วันศุกร์ที่มันวันอ่า แต่ผมก็จำบ่ได้ครับเอาจะถือสมถือสาเด้อปูเลยถือว่ามาขอโชคขอลาภไปแล้วกัน อันนั้นเอาโหสีกรรมกันไปเนาะครับเนาะนั่งแม่ท่อนี่ก็ได้ เอามื่อนี้นี่คือปูไม่ซิมซีครับภาษา บ้านเฮาเรียกกันก็ได้ไม่ไม่ไม่ซิมซีไม่เสียงโศกเสียงลาบเด้อปูเด้อเอาวันที่นี้อีพอข้าพระก้าวเลี้ยวเรียบร้อย บอก เรากระซิบพอปูเรียบร้อย บอกเรากระซิบ ยาทวด ปูทวดเรียบร้อยงวดนี่นะครับวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วโชควันศุกร์วันจันทร์ก็มีครับปู เออให้บันดลบันดาลได้คือเก่าคือหลังเด้อปูเด้อคือยังอีพอข้าพระเราเคยมาเอาตะกะมูเห็นไหมครับ เคยเขารอแค่นี้อยู่ได้ปูโคตรเบื่อหน่อยห้อยหน่อยเนาะ เออเมื่อนี้เอาจักรยานมาครับประหยัดสุดแล้วเพราะว่ารถ อย่างอื่นน่ะเด็กน้อยเอาไปใช้หมดครับ ไปสุราหมดอีพอข้ากันเหลือแต่แต่อ่าน รถจักรยานครับรถใหญ่กับแบตบ่ดีครับ ขี่บ่ได้ จอดไว้ซีๆบ่มีแบตช่วงนี้ช่วงดำหน้าครับบ่มีเงินลงทุนไปซื้อแบตครับผมเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างปุ้ยอันนี้คือไม่นะครับเด้อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่อยู่นี่แล้วมันครบพอดีครับปู เรียกเอาเด้อคัดเอาเด้อครับสามตัวบนสองตัวล่างเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเอา เอาตัวแมนนะครับปูเด้อปูเด้อ เอาตัวแมนตัวใช่นะครับเด้อตัวว่าแมนจะเอาออกมาครับเบี้ยน้อยห้อยน้อยถ้าเล่นไปแล้วครับมันพลาดคือ คือเหมือนหวังเลยครับ เพราะว่าฟื้นยากเลยครับเออเอาให้แมนเออให้แมนเด้อปูเด้อคือเก่าคือหลัง ตะกี้ยี่พอข้าพัดเรากับมาส่งว่าน้ำปูนี่แหละ อ่าส่งเว่าส่งจาบัดที่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนแนวครับเพราะว่าบ่เปลี่ยนบ่ได้ มาผู้เดียวครับบ่มีผู้ถามผู้ไทยเอาที่พอข้าพัดเราขอเพิงผ้าบารมีผู้หูแก้วตามทิพย์ ซองย่านเห็นหูเนี่ยในเม็ดได้ทุกสิ่งสารพัดเอา เอาเอาตัวแมนตัวใช่ได้อปูเด้อตัวว่าแมนได้ออกมาครับ เอานั่นออกมาแล้วท่านผู้ชมครับเอา เลขสี่ครับท่านผู้ชมครับ เลขสี่นะครับเอาปูเอ้ยเลขสี่ออกมาแล้วครับวังหันก็ได้ ปูสิวาตัวใดไม่ต่อไปครับ ทีละเขย่าหรือสามไม้เลยปู สามไม้แล้วก็ แล้วก็สองไม้สุดท้ายแล้วก็จบครับ เอาได้เลขสี่ออกมาแล้วปูเอาเอาตัวแมนตัวใช่ได้ปูเด้อ มาอาศัยใช้เพิงผู้หูแก้วตาทิพย์ครับอีบอค่าพาดบ่สามารถที่เรื่องรู้ได้นะครับตัวนี้เนาะ เอาอีพอปูเท่านั้นล่ะที่ที่มาบันดลบันดาล ให้ ไม่อยังนี่ครบพอดีนะปูเด้อ ครบพอดีครับผมเอาออกมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอา ว่างก็ออกเลขสี่ บัดนี้ก็มาออกเลขสี่เอาท่านผู้ชมแปลว่าจังไดล่ะบัดนี้ปูเพิ่นว่า ให้เลขสี่สองใหม่แล้วครับ เพิ่นคือว่าจังซั่นล่ะครับท่านผู้ชมครับเอาปูเอ้ย งวดแรกก็ออกเลขสี่ปูให้เลขสี่บ่ งวดที่สองก็มาออกใหม่เลขสี่เอามันพิสดารเนี่ยเด้อปู เอาใหม่ที่สามมาเลยปูใหม่ที่สามเด้อครับเด้อ เอาใหม่ที่สามเด้อ ปูเด้อ เอาเด้อปูนะมามีหังเด้อเอาไม้ที่สามครับขออีกไม้หนึ่งครับว่างหันสองไม้อีปูก็ให้เลขสี่มา งวดที่สองก็ให้เลขสี่มาเอางวดที่สามเลยปูไม้ที่สามปูเอาให้เอาแม่นๆนะครับเด้อขันบ่แม่นอย่าออกมาเนี่ยเอาออกอยู่เลยท่านผู้ชมครับ เอา เลขศูนย์ เอาไปขอปูอังวาก็ได้สี่แล้วก็ศูนย์ก็สี่ มาขอนี่เลขสี่แล้วก็เลขศูนย์เลขสี่สองตัวเลยเลขศูนย์อีกตัวหนึ่งเอาคือวางสั่นละปู สองมองแล้วดิ ได้ตัวเก่าอ่ะ เอาตัวเก่ากับตัวเก่าเนาะครับเนาะ เอาเอาว่าดิเอาสองเอาสองไม้เด้อปูเด้อ เอาสองไม้นะครับจะหาขายหน้าขายตาเด้อปูเด้อเบี้ยน้อยหอหน่อยอื่นเงินหรือทองครับผม จังใดก็ให้ได้เงินดำหน้าเถอะครับ ได้เงินจ้างดำนานะครับผมเอากระยาดบัตรข้ามปูเอาเอาสองไม้นะครับเด้อมานี่เด้อ เอาสองไม้แปลว่าสองไม้ข้างล่างนะครับผมเอา เอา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 ไม้ไม้ปูออกไว้ไหนแม่ละปู ออก โอ้ยเนาะเขย่าปั๊บก็ไม่ได้สิเด่นนะปูเอ้ยมันคือใจห่อนแต่ว่าใจเย็นๆครับผม เอาใจเย็นๆแล้วเอาให้แม่นๆครับผม เอาให้แม่นๆนะครับออกไปแล้วคนเบียร์หน่อยห้อยหน่อยขันบ่ได้เป็นอย่างบุญแล้วมัน เกิดเรื่องเลยครับ อ่าเอานั่นออกไม่อีกแล้วท่านผู้ชมเอา สองไม้เถียวสองนี่นี่ไม้เรียกเลขเจ็ดครับผม เลขเจ็ดนะครับผมเอาอีพอปู เอ้ยพ่อข้าพระเรามาเพิ่งผ้าบารมีคือเก่าคือหลังเลยครับเด้อคือจังสีตะกอนหลาย หลายปีมากคือจังอีผมเลยมาปลูกใหม่อีพ่อปูย้อนอย่างปูย้อนผมมาขอโชคอยู่นี่ละผมก็ได้ผมก็เลยมาปลูกใหม่ที่ยิงเพราะว่าเดี๋ยวใหม่แนวอื่นครับหาบ่ได้ก็เลยเอามาอยู่ข้าเอาไม้ที่สองครับผม ไม้ที่สองนะครับผมรัฐบาลไทยเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดพิจารณาญาณในการรับชม นะครับเอาปูเอาให้แม่นเด้อครับเด้อคัดคัดคัดครับคัดคัดคัดเด้อปูเด้อคัดคัดคัดยังเอาออกมาครับคนเบี้ยหน่อยหอยหน่อย เอาออกมาว่าแม่นละ ตกไก่เอา เอา สองครับ ที่แรกได้เลขเจ็ดไม่เลขเจ็ดบัดที่นี่ไม่เลขสองเอาปู อวสานเสร็จสิ้นในการขอโชคกับปูเอ้ย อวสานเสร็จสิ้นขอโชคกับอีปูตา เมื่อนี้พอข้าพระเรามาพึงผ้าบารมีเจ้าคุณโน่ผู้เป็นพอเด้อ ขอให้พ่อเจ้าโปรดภัยให้ได้โศกหมาน ทั้งทีมงานผู้ชมหมู่นั้นให้เป็นได้ยังบุญ ให้มีทุนมีห้อนต่อไปภายหน้า ขอให้บุญน้ำผ้าวาสนาน้ำหนูเมื่อนี้ขอกล่าวคำว่าเอวังด้วยประการไรท่านี้จึงสุดด้วยการขอ ขอลาแบบปุ้ยขอเป็นอย่างบุญอย่างคุณเลยครับเด้อเอาท่านผู้ชม อ่าอีพอข้าพระเราะไปขออยู่ผุนเนาะครับได้สี่ศูนย์สี่กับอีพอปูหังวางาม เมื่อขอโชคแล้วมีพอปูเตาไหได้สี่สี่กับเลขศูนย์ ไม่ที่สองเขย่าสองไม่ก็ได้เจ็ดกับเลขสองเอาแสดงว่ามีสำเนียงละปู่เอ้ยเอา พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาปื้อสาธุขอเป็นอย่างบุญอย่างคุณเอาท่านผู้ชมครับ